มาถึงข่าวดีสำหรับหนุ่มสาวภาคอีสานกันบ้างนะครับ กับการประกวด Hello Idol นะครับ เวทีสำหรับคนมีฝันที่ต้องการเป็นศิลปินโดยเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ที่โรงแรมประจักษ์ตรา Udonthani คุณธนัทพงศ์ปรียาอานันท์คุณนิชานันท์อริยสัจธรรม และคุณณัฐพงศ์พิพัฒน์ชัยสิริ คณะผู้จัดการประกวด Hello Idol พร้อมด้วยคุณปรีดินุชรัตนงามผู้จัดการฝ่ายคัดเลือกศิลปิน และผู้คัดเลือกนักแสดงหน้าใหม่ช่อง 8 บริษัท RS จำกัดมหาชน ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดการประกวดท่ามกลางสื่อมวลชนและผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานจำนวนมากครับ Hello Idol นะครับเป็นรายการประกวดถึงเรียลลิตี้เพื่อเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่เข้าสู่วงการบันเทิง ออกอากาศทางช่อง1 Home Cable TV ครับ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามชีวิตของผู้เข้าแข่งขัน การฝึกฝน การพัฒนาทั้งการร้อง การเต้นและการแสดง ผู้เข้าแข่งขันต้องมีอายุ 13 ปีขึ้นไปนะครับ โดยจะได้รับการฝึกฝนด้านการร้องจากครูแอม ศิลปินของ RS และการเต้นหรือว่า Performance นะครับจากครูอันและก็ครูมิก ผู้ออกแบบท่าเต้นให้กับ RS นอกจากนี้ยังมีโอกาสถูกคัดเลือกเพื่อเป็นศิลปินหน้าใหม่ในสังกัด RS อีกด้วย สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้ารับการออดิชั่นได้แล้วนะครับ ในวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2559 นี้ ที่โรงแรมประจักษ์ตราครับ
ทางโครงการของ Hello Idol ของเรานะคะ ตอนนี้เปิดโอกาสให้กับทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่อายุ 13 ขึ้นไป ถ้าน้องคนไหนนะคะ หรือว่าบุคคลท่านไหนมีความสามารถอยากที่จะเอามาโชว์เราวันที่ 12 มีนาคมนี้ค่ะ เราจะเปิดรับสมัครตั้งแต่
10 โมงเช้าถึง6โมงเย็น
ใช่ที่โรงแรมประจักษ์ตานะคะ ยังไงก็มาเจอกันได้ที่นี่ค่ะ
ครับผมใครมีความฝันครับอยากเป็นศิลปินครับตอนนี้โอกาสคุณมาถึงที่นี่นะครับผมยังไงก็เชิญชวนมาที่ 12 มีนาคมนี้ครับผมมาเจอกันที่โรงแรมประจักษ์ตาครับผม
อืม อืม